สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เราจะมาเปิด Chaka นะคะ กล่องสุ่มอันนี้นะคะ เป็นยกบล็อกนะคะ เป็นของแฟนนะคะ เขาซื้อมานะคะ ทั้งหมดมี 12 กล่องนะคะ ก็จะมาเริ่มที่กล่องนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูนะว่าเขามี แบบไหนบ้าง นี่นะคะ นี่ก็จะเป็น 12 ตัวนะคะ ก็มี secret นะคะ ขอเปลี่ยนเป็นฝั่งนี้ดีกว่านะคะ นี่นะคะ กล่องแรกนะ จะได้ตัวอะไรคะเนี่ย เห็นเขาบอกว่า secret มันสวยมาก โอ้โห อุปกรณ์เยอะมากเลยนะคะ สงสัยจะไม่ได้ลุ้นแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าแบบมันเห็นอุปกรณ์ก่อนเลย โอเค งั้นเราจะไม่ดูนะ แกะเลยละกัน อ๋อ อันนี้เป็นหนึ่งในที่มีนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นชื่อให้นะคะ ว่าเขาชื่ออะไรนะ นี่ก็จะเป็นไม้แบบนี้นะคะ เห็นไหม เป็นแบบเป็นน้องเทียนมีไม้นะคะ อยู่เหมือนอยู่ในขอนไม้เลยเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายใกล้ๆให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ขอเปิดแบบรวดเร็วไปก่อนเนาะ เพราะว่ามันมี 12 ตัวนะคะ มันเยอะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดเขานะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ เขาก็จะมีอุปกรณ์มาให้แบบ ให้ใส่นะคะ อ๋อ มันเป็นแท่นเขาเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวเราใส่ให้ดูนะคะ โอเค แล้วตรงนี้เขาก็ตรงข้างใต้เนี่ยจะเป็นหัวใจเห็นไหมคะ ตรงก้นน้องอะ แล้วตรงฐานนั้นก็จะเป็นหัวใจเหมือนกัน นี่นะคะ เขาก็ใส่ฐานแล้วก็จะเป็นฐาน <laughs> ใส่ฐานนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม เห็นไหม มันโฟกัสไหมคะ ตัวต่อไปนะคะ กล่องที่2นะคะ เอ๊ะ ทำไมเขาเอาอุปกรณ์ไว้แบบด้านบนกันหมดเลยเนาะ มันทำให้เราไม่ลุ้นเลยตอนเปิดอะ ว้าว นี่สวยมากเลยค่ะ อันนี้ยังไม่เคยมีเนาะ ตัวเนี้ย Lighting นะคะ นี่ นี่เขาถือหอยด้วยนะ เปลือกหอย โอเค เดี๋ยวคนนี้ขึ้นมามั่ง อันนี้ก็เป็นการ์ดเขานะคะ นี่ ตัวที่3นะคะ มันเยอะมากเลยอะ โอ้ อันนี้สวยมากเลยค่ะ อันนี้เป็นอันนี้นะ ลูกกลมๆนะผมสีทองนะคะถือขวดนะคะมีปีกด้วยนะ นี่นะคะคนนี้ มันโฟกัสไหม เดี๋ยวเรากดให้มันโฟกัสตรงนี้ นี่คือเป็นการ์ดของเขานะคะ ตัวที่4นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะว่ามองไม่เห็นเพราะว่าเดี๋ยวเราอะจะถ่ายใกล้ๆให้ดูอีกทีนึงนะคะแบบใกล้ๆนะทีละตัวนะคะ ว้าวคนนี้เป็นอันนี้นะคะ ผมสีม่วงนะคะเป็นแบบมีผ้าคลุมสีเทาๆนะคะ เขาจะมีฐานมาให้ทุกอันเลยนะเราจะต้องแบบมานั่งประกอบอุ้ย โอเคคนนี้เขาถือแบบเหมือนเป็นสายฟ้านะคะ นี่ โอเค เห็นไหม เราลืมให้ดูการ์ดนะอันนี้นะเป็นการ์ดของสีม่วงนะคะ นี่ กล่องต่อไปนะคะ ของเริ่มเยอะแล้วนะคะตอนนี้เริ่มงงๆ วันนี้เราไปที่ร้านน้องหมีบัตเตอร์แบร์มาด้วยนะคะแต่เหมือนแบบ ของเขาอะค่ะมันแบบหมดค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะคือแบบแทบจะไม่เหลือเลยแบบคุกกี้ก็เลย ไม่เหลือเลยค่ะก็เลยไม่ได้ซื้อมานะคะจริงๆอยากจะซื้อมาแบบลองทานให้เพื่อนๆดูนะคะทำเป็นคลิปให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงอีกทีนะคะแต่ว่าของเขาหมดหมดเลยค่ะเอาไว้ถ้าแบบเราไปแล้วมันมีของจะไปซื้อมานะคะนี่ค่ะตัวนี้เป็นผมสีฟ้านะคะ คิ้วเป็นสีชมพูน่ารักจังเลยค่ะตาสีฟ้าด้วยนะเดี๋ยวเอาอุปกรณ์น้องออกมาก่อนอ่ะให้ดูการ์ดก่อนนะคะนี่เป็นการ์ดเขานะคะ เนี่ยค่ะที่เราบอกว่ามันจะแบบค่อนข้างต่อยากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นหัวใจเห็นไหม เนี่ยมันจะต้องแบบให้ลงล็อกเนาะ ว้าวคนนี้เขามีดาวออกมาจากมือด้วยนะคะนี่ น่ารักมากนี่นะคะเดี๋ยวให้น้องขึ้นแท่น กล่องต่อไปนะคะ กล่องที่6นะคะ เขาทำออกมาน่ารักเนาะเป็นเทียนอะน่ารักจังเลย อู้คนนี้น่ารักจังเลยค่ะนี่นะคะนี่มีดอกไม้ด้วยนะคะอยู่บนหัวเนาะ ว้าวน่ารักมาก นี่เป็นการ์ดเขานะคะ อ๋อน้องพุนะคะแฟร์เวิร์กนะคะนี่ เดี๋ยวเอาอุปกรณ์น้องออกมาก่อน นี่นะคะอ่ะ ตอนนี้ขยะข้างล่างคือเต็มเลยค่ะ อันนี้คือ Candlelight นะคะนี่ ตาสีฟ้านะคะ โอ้สวยค่ะ เป็นแบบมีดาววิ้งวิ้งสีทองเนาะ กรีดอายไลเนอร์สีทองด้วยนะคะคนเนี้ย ค่ะอันนี้เป็นการ์ดของเขานะคะ นี่นะคะน้องคนนี้ กล่องต่อไปนะคะ โอ้นี่สวยมากเลยค่ะ เห็นไหม ออโรล่านะคะ คนนี้ชื่อออโรล่า อุ้ยผ้าขาวม้าสวยมากเลยอะอันเนี้ย อ่ะ อันนี้เป็นการ์ดเขานะคะ ได้ยินเสียงน้องร้องไหมคะโยดาร้อง นี่นะคะ กล่องต่อไปนะคะ 4 กล่องสุดท้ายนะคะ โอ้โอ้นี่สวยอะ Shadow of the Tree นะคะ ใช่ไหมอุ้ยผมสวยมากเลยค่ะ นี่ข้างหลังเป็นแบบเขาทำรายละเอียดดีเนาะ เป็นพลาสติกนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ อุ้ยสวยอะอุ้ยข้างหลังเขามีอะไรด้วย มีรูด้วย อันนี้เป็นการ์ดนะคะ กล่องต่อไปนะคะ โอ้นี่น่ารักค่ะ Sunset Glow นะคะ นี่ตัวนี้นะคะ อะค่ะนี่เป็นการ์ดเขานะคะ เวลาทำอะไรครับ ดาทำอะไรครับ ดาเปิดผ้าม่านไม่ได้นะครับ นี่นะคะ นี่อ่ะเอาน้องมาอยู่นี่บ้าง สองกล่องสุดท้ายนะคะ ไม่น่าจะได้ secret นะคะเราว่า อ๋อไม่ได้ไม่ใช่ <laughs> ตกใจ ตัวนี้เหมือนจะได้มาซ้ำนะคะ เพราะว่าแฟนเขาไปแบบจุ่มมา2กล่องเนาะ ก่อนจะยก box ค่ะ เขาไปสุ่มมานะ นี่นะคะการ์ดเขา ชื่อเรนโบว์นะคะตัวนี้ ดาลงมาเร็ว ดาร้องทำไมครับ มา ลงมาเร็ว นี่นะคะ แล้วก็กล่องสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวกำลังจะเปิดแล้วนะ ไม่ใช่ secret ค่ะ แต่สวยมาก อุ้ยน้องคนนี้สวยมากเลยค่ะ สีดำขาวนะคะเนี่ย ว้าว คนนี้คือ Under the Moon นะคะ ชื่อเขา นี่นะคะการ์ด Under the Moon โห ทำหน้าออกมาสวยมากเลยนะคะ นี่ Under the Moon ให้เขาหมุนสักพักหนึ่ง เราจะมาให้ดูทีละตัวนะคะ เริ่มจากตัวนี้นะคะ เป็นตัวแรกนะคะ เป็น Firework นะคะ ก็คือเป็นพลุนั่นเองเนี่ยเขาก็จะเป็นรายละเอียดแบบเป็น วาดออกมาเป็นเหมือนพลุนะคะ มีตรงนี้ด้วยเนาะที่หัว แต่ผิวสัมผัสเขาว่าจะเหมือนออกแมตต์ๆนะคะ นี่เป็นพลาสติกนะคะ ตาสีม่วงเนาะ น่ารักมากค่ะ นี่ ตัวต่อไปนะคะ Firefly นะคะ เป็นหิ่งห้อยนั่นเอง นี่เขาก็จะมีปีกนะ เป็นหิ่งห้อยนะคะ แต่อันนี้เขาจะไม่เหมือนเมื่อกี้นะคะ อันนี้เขาจะออกแบบพลาสติกมากกว่านะ เมื่อกี้เขาจะ matte ๆเนาะ อันนี้เขาจะมีความแบบ มันจะเห็นเป็นเงาๆมากกว่านะคะ น่ารักมาก นี่นะคะ ทุกตัวจะมีฐานหมดเลยนะ ตัวต่อไปนะคะ ก็คือน้องเวฟนั่นเอง คนนี้ก็จะออกเป็นแบบพลาสติกมากกว่านะคะ ไม่เป็นแบบอันแรกนะคะ ที่เป็น matte ๆนะ แต่ว่าตรงผิวเขาตรงขาก็จะ matte ๆน่ารักมากเลยค่ะ เขาทำออกมาสวยมากเลยเนาะ ดูดิ ตาสีฟ้านะคะ ถือเปลือกหอยนะ แล้วก็มีเป็นกิ๊บหอยตรงเนี้ย ไข่มุกปะ เป็นไข่มุกติดอยู่ น่ารักมากเลยค่ะ ตัวที่4นะคะ คือ Lightning นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบ ใส่ผ้าคลุมสีเงินๆนะคะ ผมสีม่วงนะ ตาเขาวิ้งนะคะเนี่ย ตาเขาแบบมัน มีวิ้งในตานะคะ นี่มี สายฟ้านะคะอยู่ที่มือเนาะ นี่ ตัวต่อไปนะคะ คนนี้ Fairwood นะคะ นี่เป็นไม้นะคะ คนนี้สวยมากเลยอะ เขาไล่สีด้วยนะ เห็นไหม นี่เป็นเทียนแบบละลายมาตรงนี้ด้วยนะ ตาสีออกส้มๆเนาะ ส้มๆน้ำตาลนะคะ มือไหม้เลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ชื่อว่าเรนโบว์นะคะ นี่คนนี้สายรุ้ง เรนโบว์ คนนี้สวยนะคะ นี่ คนต่อไปนะคะ ก็คือชื่อว่า Candlelight นะคะ คนนี้ตาสวยมากเลยค่ะ ตาสีฟ้านะคะ แล้วเขาก็จะแบบเป็นผมสีออก ครีมๆนะคะ เนี่ย ติดออก ทองทองที่ปลายผมเนาะ น่ารักมากเลยค่ะคนนี้ เขาขยับได้นะคะ ตรงนี้เอาออกได้นะ คนนี้น่ารักมาก คนนี้สวยมากค่ะ Under the Moon นะคะ เป็นสีขาวดำนะคะ ผมสีดำๆ ปลายสีขาวนะคะ หลับตาด้วยนะคะ คิ้วสีออกแบบ ขาวๆนะ มีพระจันทร์อยู่ที่เสื้อด้วยเนาะ คนนี้สวยมากเลยค่ะ อันนี้ค่ะเป็น The Moon นะคะ พระจันทร์มันก็จะมีแบบ เวลาที่เรามองเห็นพระจันทร์มันก็จะเป็นกลมๆใช่ไหมคะเนี่ย เขาก็จะทำเป็นอย่างนี้ เป็นแบบ ตามรอยของพระจันทร์นะคะ คนนี้ชื่อว่า Shadow of the Tree นะคะ คนนี้สีผมสวยมากเลยถักเปียด้วยนะคะ แล้วก็ติดดอกไม้เนาะ หลับตานะคะ เป็นผมสีเขียว แล้วก็เขามีรูในนี้ด้วยนะ เห็นไหมเนี่ย เอ๊ะ เหมือนเป็นนกตรงกลางตัวใช่ไหมคะ เดี๋ยวขอดูใกล้ๆหน่อย อ๋อ เป็นลูกนกค่ะ เขากอดลูกนกไว้อยู่เนาะ น่าจะเป็นรังเนาะ ตัวต่อไปนะคะ ออโรรานะคะ คนนี้ก็หลับตา คนนี้ก็สวยนะคะ หมวกคลุมเขาสวยมากเลยสีแบบเหมือนออโรราของจริงนะคะ บนฟ้ากรีดอายไลเนอร์สีเดียวกับเสื้อคลุมนะคะ น่ารักมาก ตัวต่อไปนะคะ นี่ มีเดีย เป็นดาวตกนะคะ นี่ คนนี้ นี่ เห็นไหมคะ ดาวตก ตาเขาสวยมากเลยเนาะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะก็คือชื่อว่า Sunset Glow นะคะ ถือก้อนกลมๆไว้นะคะ นี่ผมก็จะเป็นแบบเป็นคลื่นๆเหมือนแบบตอนที่เทียนมันละลายนะคะ นี่ ก็ทั้งหมด 12 ตัวนี้นะคะ ไม่ได้ secret นะคะ แต่ก็สวยทุกตัวเลยค่ะ น่ารักมากเป็นน้องเทียนนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ